นี่พระกริ่งวังหน้า โอ้สวยนะครับเพิ่งไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรก พระกริ่งวังหน้า
ช่อพวกนี้ผมกลัวสุดเลย
กี่องค์ ช่อนี้มีกี่องค์ทั้งหมดมีกี่องค์ครับเคยนับไหมครับ
ไม่เคยนับเลยครับ
99
99 องค์ พระกริ่งวังหน้าเข้าสู่สายวังนะครับ มาประกวดด้วยไหมครับ อ้าวโหรับรองได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยแปลกกว่าเพื่อนเลยครับ
เดี๋ยวไปจัด
พิมพ์พิเศษครับพิมพ์พิเศษสวยงาม นะครับอาจารย์บอยตรวจสอบไปเรียบร้อยนะครับ
เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์มูลค่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ ครับนี่ครับตรวจอีกท่านต่อไปครับนะครับ สวยสวย นี่พระอะไรอาจารย์ครับ
พระปิดตาหลวงปู่ไข่
พระ โอ้หลวงปู่ไข่หายากครับ พระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับนี่อาจารย์บอยก็กำลังสอบนะครับ
เนื้อเก่าครับเนื้อเก่ามากนี่ทันยุคนะครับทันยุคนะ
เนี่ยเก่า
เนื้อทันยุคสายอนุรักษ์ที่เราตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์
ครับผมทันยุคด้วย
ทันยุคครับส่งเข้างานได้
เขาส่งได้ครับผม อาจารย์บอกว่าทันยุคครับแล้วก็เก่าหลวงปู่ไข่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลวงปู่
โอ้ถูกต้องเลยครับอาจารย์ไม่ต้องบอกอาจารย์ก็รู้
ของผมมีเพื่อน
อันนี้
แผนครับ
นี่พระคุณแผนหรือพระพุทธชินราชนะครับ
เอาไว้
นี่อาจารย์ส่องอีกองค์แล้วครับ องค์นี้ก็น่าจะผ่านแล้วครับเนี่ยสงสัย เดี๋ยวรอดูอาจารย์นะว่าจะว่ายังไงครับ
เพราะเนื้อก่อน เนื้อหายังไม่ทันยุค
ในองค์นี้ไม่ผ่านนะไม่ทัน องค์นี้ไม่ทันนะครับ
เพราะว่าคราบมันยังตึง แล้วก็แคลไซต์ก็ไม่มี
อ๋อครับ
เปลี่ยนเป็นองค์นี้แทนครับ
อันนี้เป็น ขุนแผนของไม่ทันยุค
แผน ไม่ทันยุค
ไม่ทันไม่ต้องส่งครับ
ไม่ต้องส่งครับ ส่งเข้ามาก็ไม่รับครับเพราะมันไม่ได้
ครับผม ไม่ต้องส่งครับเพราะเดี๋ยวเสียดายตังค่าส่ง
ไม่ใช่เรา
ใช่ไหม
คือเราต้องการให้ผ่านให้ทันยุคก่อน
อ๋อให้ทันยุคครับผม
ให้ทันยุคก่อนแล้วค่อยเอาเข้านะครับ
ครับผม
ไหนที่ไม่ทันเราไม่ให้เอาเข้า
ครับผม นี่องค์ต่อไปครับ
องค์แล้วเก็บแล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยน
อันนี้เข้าขู่บางขุนพรหมทันยุค
อันนี้ทันครับ ส่งประกวดได้ครับองค์นี้นี่ครับ
ได้ครับ
เรามาดูบรรยากาศของการส่องพระครับก่อนที่จะเข้าประกวดครับ
จะได้ปิดตาอยากจะส่งชุดปิดตา
ก็จะ ลูกค้าก็จะมีมาส่องนะครับ
อยากจะส่งพระปุ๊บปิดตาหันมาให้ผมเลยครับหันมาเลยดีกว่า
ตรวจเช็คก่อนที่จะเข้าประกวดนะครับ
หันมาค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ ก็จะมี FC มาให้อาจารย์ส่องก่อนนะครับนี่ครับ เรียกว่าตรวจสอบก่อนที่จะเข้า
นี่ก็ได้นะครับ
นี่องค์นี้ก็ผ่านครับนี่ผ่านสองสามองค์แล้วครับ
ทักทายกันนะครับ
ตรงนี้ก็ผ่านนะครับเข้าประกวดได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
อ๋อเขาไม่ได้เจาะไม่ได้ตั้งใจเจาะ
ก็บอกแล้วไงว่าท่านไตรเทพ
ไม่ใช่เข้าแนวตั้งไม่ได้ครับขึ้นหูหายนั่นแหละ
ไม่ชื่อไตรเทพ ชื่อไตรเทพนะความหมายดี บังเอิญชื่อท่านติดลมบนแล้ว
ลืมเจาะ
ชื่อไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่
<laughs>
แต่จังหวะรายละเอียดจำเป็นจะต้องจริงจัง
เข้าไปที่อู่ไห่
เอาเขียนงาน
อ๋อครับครับครับ
นะครับ FC ท่านใดจะมาประกวดพระก็ต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนนะครับเนี่ยครับ อาจารย์จะส่องให้นะครับ
ผมเขียนความมาตั้งแต่
นี่พระใหม่ไม่ผ่านครับ
ภาพ
นี่ครับ
สมัยก่อน
ท่านใดมีพระมาส่องก็เข้ามาได้เลยนะครับตามงานประกวดพระ
จตุจักรวิ่ง
ก่อนที่จะส่งเข้าประกวด ก็
ครับผม
เนี่ย
ก็อย่างนี้แหละคนจะ70แล้วก็อย่างนี้
นี่ครับ
ครับ
ตรวจก่อนครับตรวจก่อนแล้วเข้าไป เข้าประกวดนะครับ
ก็คิดว่า ผมมี
ว่าผ่านไม่ผ่านทันไม่ทันนะครับ
กับคนสมเด็จ
นะครับไม่ผ่านก็อาจารย์บอกไม่ผ่าน
โต
อันนี้ส่องทอง
ไม่เป็นทองครับแต่เอาวังหน้ามีเป็นกองสมัยก่อน วังหน้ามีเป็นกองนะ แล้วมีคนซื้อเป็นกอง ถ้าวังหน้าองค์ละครับแต่ที่ต่อมานี่ ครับ ครับ นั้นได้
ครับ
ตอนนี้คนที่ซื้อไป สบายแล้วอยู่ที่ LA
ไม่ผ่านครับ
ไปขายองค์ละ
สมเด็จวัดระฆังด้วยครับโอ้โหโชคดีมากครับ
นึกว่ากองหนึ่งแต่มัน
นะครับท่านใดมีพระก็มาให้อาจารย์ส่องได้นะครับ
องค์ละ
ก็จะตรวจสอบให้ก่อนนะครับ
แต่ยุคนั้นก็ผมก็ไม่ถือว่าเก๊นะ แต่สังคม การเล่นไม่เหมือนกัน มันได้ทำให้มีความรู้สึกว่า เหมือนที่ท่านพูดอะว่ามีการปรมาสกันว่าเป็นพระเก๊แต่ผมดูแล้วมันไม่ใช่พระเก๊ครับอันนี้ สมเด็จโต พิมพ์พิเศษครับพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
แล้ววัดพับได้ไหมอาจารย์
ด้วยกล้องขนาด 1600x นะครับ
ทีนี้วันนี้ผมมา
ตรงนี้ก็ผ่านนะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ